วิธีการเริ่มเราจะเริ่มจากไหนข้อมูลพื้นฐานนะครับผม ข้อมูลพื้นฐานของผู้บริหารต้องรู้ก่อนนะครับเป็นข้อมูลนักเรียนนะครับ ข้อมูลทางวิชาการต้องรู้นะครับนั้นก็ไปดูที่เขาถามว่า SAR ใช่ไหมครับผมไปดูที่ SAR ครับก็คือ SAR นี่เองครับผมรายงาน คุณภาพการศึกษาประจำปี หรือตัวที่สองคือแผนปฏิบัติการประจำปีใช่ไหมครับเราต้องไปดูแผนปฏิบัติการประจำปี ก็คือมันจะมีข้อมูลพื้นฐานทั้งหมดครับข้อมูลพื้นฐานทั้งหมดเลยนะครับในการทำงานนั้นเราต้องรู้ข้อมูลทั้งหมดนะครับ ข้อมูลพื้นฐานมีทั้งหมดกี่ไร่นะครับคุณครูชื่ออะไรนะครับสอนชั้นไหน งานวิชาการเราต้องรู้หมดครับแม้แต่นักเรียนเราต้องลงไปรู้นะครับนักเรียนนะการเรียนนะครับการอ่านออกไม่ได้เขียนไม่ได้เด็กที่เขียนหนังสือไม่สวยครับเราจับตัวละครมาหนึ่งตัวนะครับนะเราต้องรู้จักคุณครูนะครับเพราะว่าคุณครูแต่ละท่านน่ะทำไมมาเช้าทำไมมาสายนะครับเขามีปัญหานะเราอย่าไปโทษเขาครับเพราะนั้นมันก็มีปัญหาทางครอบครัวบ้างเราต้องช่วยเขานะครับต้องช่วยเขาต้องช่วยเขาคิดในการ ว่าทำไมต้องก็คือกรณีศึกษานะครับผมไม่ใช่ว่าเขาจะอาจจะมีปัญหาทางบ้านใช่ไหมครับเรายังไม่ ว่าเขาก็ต้องศึกษาเขาแล้วก็เรียกเขามาคุยนะครับที่โรงเรียนของเราที่เราไปอยู่นะบริบทมันเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับโรงเรียนขนาดเล็กไม่ใช่โรงเรียนขนาดใหญ่ ต่อไปนะครับเรื่องของจัดบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ครับผม จัดบรรยากาศในโรงเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้นะครับมีบอร์ดมีผมไปหลายที่นะครับมีแหล่งเรียนรู้มีกิจกรรมมีเลี้ยงไก่นะครับมีเศรษฐกิจพอเพียง
ถ้าโรงเรียนที่โดดเด่นก็จะเป็นเรื่อง
ให้นักเรียนหรือว่าผู้เรียนเนี่ยมีคุณภาพไปในทิศทางนั้นค่ะแล้วก็ส่วน
สำเร็จลุล่วงไปได้ ภารกิจหลักของเนี่ย ยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องยึดมั่นในคุณธรรมนะครับ ยึดมั่นในคุณความดีและอานิสงส์ของ ที่เรา จัดการเรียนการสอนเราบริหารมันจะส่งผลให้ตัวเราและครอบครัวและก็บุตรนะครับในการประสบผลสำเร็จในการทำงานนะครับทั้งในอนาคตและก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่เราตั้งใจฟังนะครับไม่มีคุยเลยเนาะคงไม่คุยแล้วมันมีแค่นี้เนาะจริงๆอยากจัดกิจกรรมให้มากกว่านี้แต่ว่าเนื่องจากว่าเวลามันอาจจะนะครับณโอกาสนี้ครับ
ครับขอบคุณท่านพิฑูรย์ อุตม์อ่างผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 1นะครับที่ได้ให้ความรู้นะครับในเรื่องของกฎหมายที่ใช้ในการปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษานะครับขอให้พวกเราผู้รับการอบรมนะครับปรบมือเพื่อเป็นการขอบคุณกันอีกครั้งหนึ่งครับ